เป็นยังไงบ้างฮะหนังสือมีความสำคัญกับวิถีชีวิตของนักกีฬา
ก็หนังสือมันมีหลายรูปแบบค่ะ ส่วนเนยจะใกล้ๆแข่งขันก็จะชอบอ่านเกี่ยวกับแนวจิตวิทยาค่ะ เพื่อให้รู้สึกมีสมาธิแล้วก็เอ่ออยู่กับโฟกัสที่เราจะทำอยู่กับเป้าหมายที่เราจะทำค่ะ รู้สึกว่าอ่านหนังสือแล้วมีสมาธิดีค่ะ
คิดว่าหนังสือในมุมมองของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยยังไง
ก็หนังสือในความรู้สึกตอนนี้โลกในอินเทอร์เน็ตมันก็เข้ามานะคะในความรู้สึกเนยแต่ว่าหนังสือมันก็ให้ความแตกต่างที่ว่าเราได้จับได้สัมผัสได้กลิ่นนะคะเลยก็เลยรู้สึกว่าหนังสือมีความสำคัญแล้วก็ความแตกต่างทางอินเทอร์เน็ตตรงนี้ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆหลายๆคนที่ทุกวันนี้ก็อาจจะละเลยหนังสืออาจจะไม่ได้สนใจหนังสืออยากจะบอกมีความสำคัญ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะหนังสือมีหลายหมวดหมู่มีหลายเล่มมากๆที่น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษาอยากให้ทุกคนอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ
อ่ะพูดถึงซีเกมบ้างฮะเหลือเวลาประมาณสองเดือนนิดๆตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ความพร้อมให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็มีเป้าหมายกับโค้ชที่ชัดเจนค่ะ
ในช่วงสองเดือนกว่าเนี่ยสิ่งที่โค้ชเน้นย้ำน้องเนยมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะในเรื่องการกลับตัว streamline ค่ะแล้วก็เอ่อเทคนิคบางจุดที่จะสามารถทำให้ชนะคู่แข่งได้ค่ะ
เทคนิคบางจุดที่ว่านี่คืออะไรฮะ
เอ่อการหายใจการกลับตัวให้ได้เร็วขึ้นค่ะการ streamline ใต้น้ำให้เร็วขึ้นแล้วก็แบบมีความหนักขึ้นค่ะ
น้องเนยมองชาติคู่แข่งในปีนี้ที่มองว่าเนี่ยน่าจะเบียดแย่งเหรียญทองกัน
ก็มีตอนนี้มีฟิลิปปินส์ค่ะที่เขาส่งลูกครึ่งของสัญชาติแคนาดามาค่ะแล้วก็พวกสิงคโปร์เวียดนามค่ะก็น่ากลัวค่ะ
พูดถึงเป้าหมายของน้องเนยครับปีนี้แข่งกี่อีเวนต์แล้วก็มองไว้กี่ทองครับ
ก็ทั้งหมดที่แข่งทั้งหมด สิบเอ็ด อีเวนต์นะคะรวมผลัดค่ะก็ความหวังก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในนามทีมชาติไทยค่ะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
คราวที่แล้วที่กัมพูชาได้ทองเดี่ยวเดี่ยวสี่ร้อยถูกไหมเรามองไงครับ
ก็อยากจะถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าถึงหน้างานก็อยากจะรักษาแชมป์ให้เป็นสมัยที่สามค่ะ
แล้วว่ายน้ำมาราธอนครับที่ต้องลงแข่งขันด้วย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าแข่งซีเกมเอ่อมาราธอนครั้งแรกค่ะก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ
และการฝึกซ้อมกับทะเลแล้วก็สระเป็นยังไงครับความแตกต่าง
จริงๆไปความแตกต่างมันก็ไม่ได้ต่างเยอะนะคะจริงๆแล้วว่ายในทะเลมันก็เอ่อซ้อมในสระอยู่แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราไปลองสนามหน้างานค่ะ
ได้ไปลองที่จอมเทียนบ้างยังฮะ
อ๋อยังเลยค่ะ
<laughs> แล้วมองว่าช่วงสองเดือนกว่าเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปลองที่สนามแข่งขันจริงไหม
ก็มีโอกาสค่ะทางสมาคมว่ายน้ำเขาก็ติดต่อแล้วก็เหมือนอยากให้ไปฝึกซ้อมหน้างานค่ะเพราะว่าสภาพอากาศหรือว่าคลื่นลมทะเลมันไม่เหมือนกันในแต่ละวันค่ะ
แล้วมั่นใจไหมว่าจะสามารถคว้าทองได้ในมาราธอน
ก็มั่นใจค่ะจะทำให้เต็มที่ค่ะ
แล้วเรื่องสระว่ายน้ำตอนนี้ที่กกทเป็นไงฮะการกีฬา
ก็เห็นอัปเดตว่าตอนนี้ก็เริ่มสร้างประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ซ้อมกับสระจริงเนี่ยที่แข่งขันนะมันมีปัญหากับนักกีฬาไหม
สำหรับเนยมองว่าถ้าในสระว่ายน้ำมันไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนสระมันเป็นปิดอะค่ะเป็น indoor ก็คือมันจะไม่มีลมมันจะไม่มีอะไรก็แค่เราทำความคุ้นชินกันในสนามก่อนสองวันก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
อ๋อแต่ถ้าสระเปิดอย่างมาราธอนเนี่ยต้องซ้อม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศลมแล้วก็คลื่นมันแต่ละวันมันไม่เท่ากันค่ะบางวันก็เมฆเยอะบางวันก็ลมแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เนยจะไปจะแบ่งยังไงฮะจะซ้อมในสระจะซ้อมที่กลางแจ้งที่จอมเทียนยังไง
ก็ในความรู้สึกเนยต้องต้องวางแผนกับโค้ชอีกทีหนึ่งค่ะโค้ชก็วางแผนไว้ประมาณว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนการแข่งขันอาจจะมีไปซ้อมบ้างถึงวันถึงวันสองวันค่ะประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายฮะเนยในฐานะเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเรามองว่าเป้าหมายในทีมว่ายน้ำไทยปีนี้กับซีเกมมองไงครับ
ก็ทางสมาคมว่ายน้ำแล้วก็ทางนักกีฬาทุกคนก็อยากจะทำผลงานให้เต็มที่มาฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทัพนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็ทัพนักกีฬาอื่นๆด้วยนะคะ
อ่ะแถมนิดนึงฮะตอนนี้